อยู่กันในช่วงที่สองกับรายการ Horolive By วังค่ะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะในช่วงที่แล้วว่าช่วงนี้เราจะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาปรึกษาแล้วก็ร่วมพูดคุยกับอาจารย์วั้งพลังจิตค่ะโทรมาเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะอาจารย์คะก็มีตอนนี้มีสายหน้าไมค์รอเราอยู่แล้วค่ะเป็นสายจากคุณพลอยจากกรุงเทพมหานครค่ะสวัสดีค่ะคุณพลอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มีเรื่องอะไรจะปรึกษาอาจารย์คะ
เอ่อมีเรื่องแบบเป็นในหน้าขายที่อยู่นะคะไม่ทราบว่าจะทำยังไงให้ขายที่ได้ไวหน่อยอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อกำลังขายที่เหรอคะ
อืม
ค่ะ
คุณพลอยอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้าเป็นฐานตก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดหวังในระยะนี้นะคะ ต้องใช้การรอคอย
อืม
ที่ดินผืนนี้เนี่ยที่คุณพลอยกำลังจะขายเป็นลักษณะแบบเหมือนคางหมู
ไม่ใช่ค่ะเป็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ
เป็นผืนผ้าเหรอคะ ถ้าเป็นผืนผ้าเนี่ย
ค่ะกว้างกว้างไม่มากแต่ลึกลึกเยอะค่ะ
ถ้าถ้าเป็นลักษณะเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวถูกปะ
ใช่
แล้วแล้วพอจะทราบลักษณะของดินที่อยู่ติดกับเราไหมคะ
ทราบค่ะเป็นทุ่งนาเดิมค่ะ
สมมติ อ่า แล้วว่ารูปร่างเขาจะเป็นเหมือนคางหมูคือเหลี่ยมไม่เสมอกันถูกไหมคะ
แต่แต่มันตรงนะคะเพราะว่าด้านด้านหน้ากับด้านหลังมันติดถนนสองด้านด้านหน้ากับด้านหลังนี่เท่ากันเลย
อ๋อโอเค ถ้าพูดถึงที่ดินที่เป็นลักษณะเหมือนทรงทรงแบบ
เส้นก๋วยเตี๋ยว
ทรงเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ดินตรงนี้เนี่ยต้องรอนิดนึงนะคะ ช่วงจังหวะที่ตัวคุณพลอยเองจะขายได้ง่ายมากที่สุดก็คือช่วงประมาณหลังเดือนสิงหาคมไปแล้วจนถึงประมาณเดือนตุลาคม
อืม
นะคะแล้วก็จะต้องติดในเรื่องของการต่อรองราคาพอสมควรเหมือนกันค่ะ
ค่ะตุลา ค่ะ
นะติดในเรื่องการต่อรองราคาลงมาด้วยนะคะ แต่ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมพอพูดถึงคุณพลอยแล้วมีที่ดินผืนลักษณะเหมือนคางหมูขึ้นมาไม่รู้ มีไหมมีที่ดินผืนแบบนี้อยู่ในกรรมสิทธิ์เราบ้างไหม
มีค่ะ มีค่ะ แต่อยู่
อืม
เออ
จังหวัดราชบุรีค่ะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพคือ
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผืนที่จะขาย
ใช่คืนนั้นก็กำลังจะบอกขายเหมือนกันค่ะ
ให้ขายผืนนี้ก่อนเลย คุณจะได้เงินจากผืนนี้ก่อนเลย
เหรอคะ
เพราะว่าพอพูดถึงคุณพลอยปุ๊บดินที่เห็นเป็นภาพขึ้นมาเลย คือเป็นดินที่เป็นลักษณะเหมือนคางหมู
อืม
พื้นที่ไม่เสมอพื้นเอ่อพื้นที่ไม่เสมอถนนนะคะมีลักษณะสูงต่ำนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
ผืนนี้เด่นกับในดวงคุณมากที่สุดในช่วงระยะประมาณสี่เดือนนี้
อืม
นะคะ แต่ที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอาจจะต้องอยู่ในช่วงจังหวะที่บอกคือสิงหาถึงประมาณตุลา นะคะ แล้วก็ราคาอาจจะไม่ได้อย่างที่เราคิด นะคะลองไป
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ดันดันที่ตรงนู้นก่อนค่ะ
ลองลองดันที่ที่เป็นคางหมูก่อนนะคะคุณพลอยวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะอย่างเงี้ยอย่าง
อืม
อย่างสายเมื่อกี้อย่างคุณพลอยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ
สามารถไปเห็นที่ที่หรือว่าสามารถเห็นได้เลยเหรอคะ
อืม มันคือถ้าเกิดว่าเราพูดคุยกับเขาอย่างเงี้ยเสียงที่เขาสื่อสารมาเนี่ยมันจะขึ้นภาพในสิ่งแรกที่ส่งผลกับเขามากที่สุดก่อน
อืม
อ่าแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกมันจะเป็นเรื่องอะไรที่เขาถามนะคะแต่ว่ามันจะส่งสัญญาณมาคือให้รู้ถึงว่าสิ่งนี้มันมีความเกี่ยวเอ่อเกี่ยวพันหรือว่าเกี่ยวข้องกับเขา
ค่ะ
อือฮะ
อืมนอกอาจารย์คะนอกนอกจากพลังจิตแล้วอะค่ะอาจารย์ยังสามารถแบบมองเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอ่าโลกวิญญาณอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์
อืม อือฮึ ได้อยู่แล้วเป็นเป็นสิ่งแรกที่เห็นเลยตั้งแต่เจ็ดแปดขวบเลยดีกว่า
อืม แล้วตอนนั้นอาจารย์ไม่ตกใจไม่กลัวเหรอคะ
คือปกติไม่เห็นก็กลัวอยู่แล้วนะกับเรื่องผีเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงนะแต่ว่าพอพอมันเห็นหรือว่ามันสัมผัสแบบนั้นจริงมันกลับเป็นไม่ไม่กลัว
อืม อืม
ไม่กลัวแต่ว่าอยากที่จะรู้เรื่องราวว่ามันมันเป็นอะไรทำไมต้องเห็นหรืออะไรแบบนี้มากกว่า
ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่อยากรู้เยอะนะเพราะจริงๆแล้วไม่จำเป็นก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสนิทกันนะกับพวกจิตวิญญาณอะไรพวกนี้
<laughs>
เออไม่จำเป็นก็ไม่ต้องก็ได้อะนะ
ค่ะที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เริ่มมาจริงจังกับเรื่องนี้ตอนอายุสิบสาม
อือฮึ
สิบสี่เนี่ย
ค่ะค่ะ
อาจารย์เรียนจากคุณพ่อไหมคะหรือว่าฝึกฝนด้วยตัวเองแบบฝึกพลังจิตนั่งสมาธิทำสมาธิด้วยตัวเอง
อืมไม่เคยเลยไม่เคยเลยเสียดายมากทุกวันนี้พอพอคุณพ่อเสียไปแล้วเนี่ยเสียดายมากจริงๆ
อืม
นะคะจริงๆแล้วถ้าได้มีโอกาสฝึกฝนมามากกว่านี้เนี่ยมันจะได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นมากกว่านี้อีกหลายเท่า
ค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะพูดคุยกับอาจารย์วังนะคะโทรเข้ามาปรึกษากันได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะและตอนนี้ก็มีอีกสายหนึ่งรอเราอยู่ค่ะเป็นสายจากคุณแม่จากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มีอะไรจะปรึกษาอาจารย์คะ
เรื่องโชคลาภอะค่ะ
อืมเรื่องโชคลาภ
โชคลาภตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
เรื่องโชคลาภค่ะ
ตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่อะคะ
สามเจ็ดย่างสามแปดแล้วค่ะ
สามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปด
สามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดเกิดปี
สามสิบเจ็ดย่างสามแปดค่ะ
เกิดปีเถาะใช่ป่ะคะ
คุณแม่เกิดปี
ปีเถาะค่ะ
ค่ะ
พศสิบแปด
โอเค
ใช่ค่ะ
โอเคถ้าพูดถึงในเรื่องของโชคลาภนะคะช่วงตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะไปยาวเลยจนถึงประมาณเดือนมกราคมปีหน้าเลยดวงของคุณแม่เองจริงๆแล้วมีโชคลาภอยู่นะคะแต่ว่าโชคลาภของคุณแม่เนี่ยให้สังเกตตัวเองว่าช่วงประมาณสักเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันขยับเขยื้อนเคลื่อนคลาดบ่อยหรือเปล่า ฮะ
ค่ะ
ได้ยินไหมคะ
คุณแม่ได้ยินไหมคะ
บ่อยมากค่ะ เล่นเลขหุ้นไว้
อืม
เนาะ
วันเลยค่ะ
เคลื่อนตลอดเวลาจนเราหงุดหงิดใจเนาะ
ได้ยินค่ะ
นะคะวิธีแก้นะคะ
ค่ะ ได้ได้เลขได้ได้เลขหุ้นทุกอาทิตย์เลยค่ะ
เลขหุ้น
แล้วได้ไหมได้เงินไหม
ได้ค่ะ เมื่อเช้านี้ก็ได้ค่ะ ได้สองตัว
อ๋
โอ้ยดีจริงๆ
ได้ค่ะ
อ
เลยนะเพราะว่าดวง
แต่ว่าได้ไม่เยอะอะค่ะ
ดวงของคุณแม่เนี่ยนะคะอยู่ในช่วงนี้ตั้งแต่โดยเฉพาะเด่นที่สุดคือตั้งแต่พฤษภาคมเนี่ยลากยาวไปถึงมกราคมเลย
อืม
นะคะแต่ให้ลองย้อนไปนิดนึงว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมันมีคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง
ค่ะ
สังเกตไหม นะคะแต่ถ้าเราไม่อยากให้มันเกิดการคลาดเคลื่อนในเรื่องของโชคลาภอีกให้คุณแม่สังเกตแบบนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณแม่เนี่ยมีความศรัทธาหรือว่านับถือสิ่งใดอยู่ในบ้านนะคะแล้วถ้ามีแก้วน้ำที่เราวางตั้งไว้ด้านหน้าท่านเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นแก้วใบใหม่ที่สะอาด
ค่ะ
อืม
นึกออกไหม
คุณแม่ได้ยินไหมคะเออคุณแม่รบกวนปิดเสียงทีวีก่อนนะคะฟังจากจากจากโทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
ค่ะ
เข้าใจไหมคะ
ค่ะค่ะ
นะแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภตลอดไปเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอย่างอาจารย์หนูสงสัยค่ะอาจารย์ว่าทำไมอาจารย์ต้องถามอายุอย่างหมอดูคนอื่นเขาจะถามว่าเดือนปีเกิดบ้านเลขที่อะไรอย่างนี้แต่ทำไมแต่อาจารย์ถามแต่อายุอะคะ
อืม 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 อายุจะเร็วที่สุดคือเวลาที่เราทายอายุปั๊บเนี่ย มันจะทายได้เร็วเร็วขึ้น
อืม
แล้วก็แบบทันทีนะคะแต่ถ้าเกิดคือ
ค่ะ
อาจารย์เป็นคนไม่เคยเรียนการดูดวงเลย
อ๋อเหรอคะ
แม้แต่แขนงเดียวไม่เคยไปเรียนกับใครเออไม่เคยไปเรียนกับใครไม่เคยไปเรียนสถาบันไหน
มันอันนี้เหมือนมาเองเลย ค่ะ
ไปตรวจสอบสอบถามเช็คดูได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราก็จะมีวิธีในการดูของเราในอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะคะอืม
ขอถามนิดนึงอาจารย์คิดจะสอนคนอื่นไหมคะศาสตร์ที่อาจารย์มีอยู่อะค่ะ
คิดตลอดอ่ะ
มีคนมาเรียนไหมคะอาจารย์
คิดตลอดอ่ะแล้วก็มีคนอยากเรียนนะคะแต่ว่าเราก็จะต้องดูนิดนึงว่าเราสอนไปแล้วเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์แค่ไหนเคยลองสอนไปบ้างแล้วนะแต่ผลสุดท้ายก็ไม่มีใครสามารถเอาไปใช้ได้
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร
ค่ะ
เออ
เรามารับสายต่อไปกันเลยค่ะอาจารย์เป็นสายจากคุณนกจากจังหวัดภูเก็ตค่ะสวัสดีค่ะคุณนก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มีอะไรจะถามอาจารย์คะ
อ๋อจะถามอาจารย์นิดนึงตอนนี้อายุสามสิบแล้วแล้วก็มันมีปัญหาเข้ามาในชีวิตเยอะค่ะทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ช่วงที่มันหนักๆใจเรามากๆนี่คือมันเริ่มเข้าในช่วงอายุยี่สิบเก้าป่ะจ๊ะ
เอ่อเป็นเรื่องโดยรวมเลยค่ะไม่ว่าการจัดการเงินแล้วก็ครอบครัวตอนนี้เครียดมากอะค่ะ
อ๋อ อ่าประดังประดานะคะอายุสามสิบเขาเรียกว่าตกเกณฑ์เสาเรือนไหมนะคะมันหมายความว่ามันจะมีเรื่องของความเดือดเนื้อร้อนใจวุ่นวายอย่างปัญหาที่คุณนกพูดมาเนี่ยก็จริงนะคะอันนี้อยู่ในเกณฑ์ช่วงจังหวะดวงชะตาอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เพิ่งเกิดในช่วงอายุนี้ปีเดียวหรอกค่ะมันเป็นเรื่องที่เราสะสมแต่ว่าที่ผ่านมาเราพยายามประคับประคองมันผ่านมาได้ดวงคุณนกเนี่ยนะคะช่วงอายุสามสิบกับสามสิบเอ็ดจำไว้นะ
อืม
ช่วงอายุสามสิบกับสามสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นช่วงที่หนักและเหนื่อยสุดๆสุดๆนะถ้าณวันนี้ว่าเครียดแล้วเนี่ยสามสิบเอ็ดเนี่ยช่วงประมาณครึ่งปีแรกของอายุสามสิบเอ็ดเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์สุดๆอยู่
อืม
แต่ถ้าพ้นนะคะพ้นเดือนเกิดนะคะนี่ที่เราอายุครบสามสิบเอ็ดไปแล้วเนี่ยดวงคุณนกก็จะดีขึ้นเลยเหมือนกัน อันดับแรกรบกวนถามคุณนกว่าคุณนกเกิดวันอะไร
เกิดวันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์เดือนอะไร
อาจารย์
เดือนเมษาค่ะ
จันทร์เมษาจันทร์จตุรธาตุเป็นน้ำเมษาจตุรธาตุเป็นดินปีชวดฉลูขันเถาะปีอะไรคะ
ปีเถาะค่ะ
ปีเถาะจริงๆแล้วคนที่เกิดในปีเถาะเนี่ยสำหรับปีนี้ที่ชงกับมะเสงปีเราไม่ชงแต่ปีเถาะเนี่ยเป็นปีที่ถือว่าโชคดีมากมีเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเนี่ยประทับอยู่บนศีรษะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดวงคุณนกติดขัดแบบผิดปกติแบบนี้อาจารย์วังแนะนำว่า ให้คุณนกไปไหว้เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะ
ค่ะ
แล้วขอพรในเรื่องของโชคอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ
คำว่าโชคอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณไปเอ่อเล่นลอตเตอรี่หรือว่าเล่นหวยนะแต่แค่คุณขอคำว่าโชคสิ่งที่จะเป็นตัวช่วยให้คุณเหมือนรู้สึกว่าโชคดีมันจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาที่เราไม่สามารถแก้เองได้หรืออะไรก็ตามมันจะค่อยๆหลุดแล้วดีขึ้นอย่างทันตาเห็น
อืม
ไปจัดการซะ
อืมค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ลองไปทำดูนะคะอย่าลืมไปไหว้เทพเจ้าไทสวยเอียะ
อ๋อจะมีอีกเรื่องถามอาจารย์
จ้ะ
ค่ะ
นิดนึงอะค่ะ
จ้ะ
อ่าเหมือนว่าเราอยู่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยเหมือนกับว่าเราผ่านการผ่าตัดครั้งใหญ่มาแล้วพอดี
อืม
มันมีอะไรแปลกๆเหมือนกับว่าเราเคยเคยนับถือเจ้าแม่กวนอิมอะ
จ้ะ
แล้วเรารู้สึกมาตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าเป็นต้นมามันมี
อืม
จ้ะ
ผลอะไรกับเราหรือเปล่าคะ
เอ่อ คือมีเคสของการผ่าตัดใหญ่ แล้วเมื่อก่อนนี้เราเคยนับถือเจ้าแม่กวนอิม
ใช่ อ่าแล้วก็มันคือลักษณะเรามีอะไรที่มันมันไม่เหมือนเดิมรู้สึกว่าเราสัมผัสอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือเปล่าอยากให้อาจารย์ดูให้หน่อยอะ
อ๋อ
อ่า คือเป็นอย่างนี้ค่ะปีเถาะของคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้รู้ว่าจตุรธาตุคุณเป็นไฟไฟตัวนี้มันหมายถึงความเซนซิทีฟการสื่อสารและสิ่งที่เป็นสิ่งลี้ลับสัมผัสพิเศษอยู่แล้ว
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง มีมีบทบาทในการที่จะต้องเข้าไปเกิดความเชื่อในสิ่งที่มันเซนส์ขึ้นมาเองอะ
อืม
แล้วมันเป็นสิ่งที่เราเล่าให้คนใกล้ตัวเราฟังมากไม่ได้เข้าใจป่ะคุณนก
ค่ะ
อืม
พอบางทีมันเล่าแล้วเราไม่มั่นใจว่าเขาจะเชื่อในสิ่งที่เราคิดหรือเปล่า
บางคนอาจจะอ่าว่าเพ้อได้
ใช่ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนกเริ่มรู้สึกแบบนี้สิ่งที่คุณนกจะต้องทำให้กับตัวเองเพิ่มมากที่สุดอันดับแรกเลยคือการหมั่นสวดมนต์
อืม
ค่ะ
อันดับที่สองเลยคือการฝึกเริ่มต้นทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ด้วยวิธีการไหนก็ได้นะคุณนกไม่ได้หมายความว่าคุณต้องนั่งขัดสมาธิมือประสานกันเท่านั้นนะ อะไรก็ได้ที่ทำให้เราเกิดความนิ่งในจิตมากที่สุดคุณจะเริ่มสื่อสารนะคะกับอะไรบางอย่างเนี่ยที่เรายังไม่พูดถึงนะได้ชัดขึ้นและก็จะดำเนินชีวิตได้ง่ายขึ้นและมีโอกาสได้สร้างบุญที่มากขึ้นด้วยเช่นกัน
อืม อืม
ค่ะ
นะแต่อันดับแรกไปเทพเจ้าไท้สวยเอียะก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณนกก็ลองไปทำตามคำแนะนำที่อาจารย์หวังให้ไปก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณนก
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงหน้านะคะรายการ Horolive By วังของเรายังเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้โทรเข้ามาพูดคุยและปรึกษากับอาจารย์วังได้นะคะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ